มาพี่น้องมาเบิ่งแปลงผักเพิ่นเด้อขออนุญาตถ่ายทำด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ถ่ายทำเพื่อเป็นความรู้ค่ะ
ได้เลยค่ะ แต่มันเหนื่อยมาก
ทำแปลงผักหน้าฝนค่ะ พี่น้องเฮ็ดแปลงผักหน้าฝนเด้อพี่น้องค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะ เป็นหยังคือได้เอาอันอิฐใส่เนาะจากคุณพี่เอ้ย
น้ำมันท่วม
เหรอน้ำท่วมก็เลยเอาเฮ็ดจังซี่แม่นบ่
โอ้ยหมกผูกแกผูก
สิปลูกอีหยังเนาะจ้า
ปลูกผักบุ้ง
เพิ่นสิปลูกผักบุ้งมาเบิ่งนำกันจ้าแปลงผักยาวเหยียด เพิ่นเอาอิฐบล็อกเรียงข้างๆไปนี่เฮ็ดเป็นแปลงเทิงไม้
อีดเบิด
เฮ็ดบักอย่างสวยงามจ้า
อีดมันเหลือจากเฮ็ดอันของน้ำ
ปลูกผักบุ้งไปขายซั่นบ่
แม่นจ้า
สร้างรายได้จ้าพี่น้องหน้าหน้าฝนบ่มีแนวเฮ็ดเพิ่นก็ปลูกผักแม่นบ่น้อ
สิปรับให้มันเสมอสม่ำกันนี่แหละ
ปรับหน้าดิน เป็นจั่งใดอั่นพอรายได้พอได้พอดีอยู่บ่คือคือได้ปลูกจ้ะ
เอาถ้าน้ำบ่ท่วมมันก็พอได้ซื้อได้กินอยู่
จ้านานนานหนึ่งนี่ได้เท่าใดน้อจ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเป็นผักเป็นหญ้ามานี่เป็นผักได้ขายนี่จ้ะ
ถ้าเราขายเป็นโลมันก็สิได้อยู่พันนี่ล่ะ
ปลูกผักบุ้งหนึ่งกิโลได้เงินหนึ่งพันบาท
เฮ้ย
ซื้อ
นานนานหนึ่ง
โอ้นานหนึ่งนะโลหนึ่งจักนานจ้ะ
โลหนึ่งก็สิได้อยู่ประมาณสองนานนั่นล่ะขนาดแบบ
อ๋อนานละพันแม่นบ่
แม่นถ้าขายเป็นโลเด้
ปาด เออโลละจักบาทเนาะ
โลละสามบาท
ขายผักบุ้งโลละเศร้าจ้ะนานนี่สิได้อยู่พันหนึ่งเพิ่นว่า
ขันเฮาส่งสามกรัมยี่สิบ
อืม
ก็สิได้ลดลงมาที่ว่าหาหกร้อยนี่ล่ะ
อืม อืม
กำใหญ่ว่าเขาเฮ็ดกำละ
ก็เป็นตาเฮ็ดอยู่เด้เนาะบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
ใครอยู่พ่อได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาอยู่เด้ล่ะผงชูรส
เพิ่นว่าพอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาอยู่ว่าซั่น
เฮาบ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ด
มื้อนี้เฮ็ดแปลงไว้ก่อนแม่นบ่มื้อนี้
แม่นบ่ได้ปลูกง่ายดอก
เออ
เฮ็ดไว้ก่อนฟังเบิ่งฝนก่อน
อืม
ถ้าฝนเพิ่นมาอีกก็ปลูกบ่ทันได้
เพิ่นว่าฟังเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อนพี่น้อง
เฮ็ดไว้มันว่างก็เฮ็ดไป
เฮ็ดยามว่าง
มื้อละนิดละหน่อยเนาะวันละนิดจิตแจ่มใสไปซั่นแหล้วพอหยังเฮาก็ออก
อยู่บ้านทำนาปลูกผักมีความสุขบ่จ้านี่
มันก็สุข
มีความสุขไหมคะ
แต่เฮาบ่มีหนี้มีสินก็สุขล้วนๆล่ะจ้า
อืม
สุขเต็มๆเลย แต่มันก็สำคัญนำเนาะหน้านี้บ่มีผลผลิตบ่มีรายได้ก็มีหนี้มีสินเฮาก็ต้อง
เพิ่นปลูกฮอดกล้วยเจ้าพี่น้องพุ่น
เฮ็ดไป
กล้วยเพิ่น
ดิ้นรนขวนขวายไปนี่แหละ
ข้าวเพิ่น นาก็เฮ็ดกล้วยก็ปลูกผักเพิ่นก็สิปลูกเด้จ้านี่ เพิ่นว่านานหนึ่งก็ได้พัน ขายเป็นโลจ้าผักบุ้งจีนนี่บ่ โลละเศร้าบาท
จีน
หาลังเทียก็ส่งแม่ค้าตลาดนัด สามกรัมเศร้าบาทจ้า
เจ้า
ถ้าสามกรัมเศร้าก็สิได้ลดอยู่ติเนาะ
มันก็สิตกไปอยู่ประมาณนั้นโล โลสองขีดนั่นล่ะคันสามกรัมเช้า
อืม ก็บ่ก็บ่เลื่อนกันเท่าใดได้ล่ะ
แน่อยู่หน่อยนึงหั่นล่ะ
เออ
หลายเช้ามันก็หลายไปเนาะ สมมติว่าขันเฮาเป็นโลเป็นโลจังซี่มันก็สิได้เช้าเช้าเช้า
ถ้านานนี่ก็ได้โลพันถ้าโลละเศร้าถ้าเฮ็ดสามกรัมเศร้าก็ได้ก็สิลดมาเจ็ดแปดร้อยแหละเนาะจ้ะ
มันนั่นล่ะ
เอาซ้ำนี่ก็เอาตัวเนาะพี่น้อง
ถ้าเราทำว่ามีแนวเฮ็ดอยู่นั่น
บ่มีแนวเฮ็ดเนาะหน้านี่เนาะหน้าฝน
แต่ก็เฮ็ดยาก
แต่ก็เฮ็ดยากคือวานล่ะ
ฝน
สิบห้าถ้าลงดินแล้วจักมือได้ขายเนาะนี่
ยี่สิบมือ
ยี่สิบวันจ้ะถ้าลงดินแล้ว
ค่ะ ค่ะเกิดแล้ว ก็คือยี่สิบมือเขาก็ขายได้โลด
ยี่สิบมือก็ได้ขายมันก็ได้ขายไวตัวละเนาะ
ถ้าขายโดนไปก็หันเขากะ มันก็แค่ กะบ่เป็นตะกินเนาะ ขายผักบุ้งอ่อนๆกำลังเป็นตะกินนี่แหละ จังค่อยอันนั้น มาจังค่อยสิได้ขายดี เอาซักไปนี่แหละก็สิเอาฝุ่นมาใส่ได้บาดนี้
ปรับดินแล้วก้นดินใส่แล้วก็สิเอาฝุ่นใส่
เอาฝุ่นมาใส่ ให้มันเข้ากันกับดินอีกรอบนึง
เอามือวาน
ดินไหม
มือเพิ่นวานพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังพามาเบิ่งอีกเนาะจ้า
ตรงนี้เป็นดิน
กับพี่สาวคนสวยจ้า
เอ้ย
เอาเพิ่นเพิ่นดูพี่น้องจ๋าเพิ่นดูเพิ่นขยัน มาเบิ่งเพิ่นปลูกปลูกปลูกผักหน้าฝน
เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งสภาพดิน
เบิ่งขี้ดินดูเบิ่งน้ำดูพี่น้องขานี่
จะได้กินบ่สิเฮ็ดได้บ่
เพิ่น จักสิเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ก็เป่งออกแล้วเนาะเป่งใส่อันไฮ่นาเอา
ลองเบิ่งหัวจะสิลองปีแรกละมองนี่
คู่ปีเพิ่นปลูกพูนเทิงคันแท้ใหญ่เพิ่นพุ่น
เพิ่งคันแท้
คู่ปีน่ะ
เพิ่งคันหน้าปีนี้มันหก
ปีนี้เพิ่นเพิ่นปลูกของใส่หลาย
มันหงามกัน
เพิ่นก็เลยลงมาเพิ่นว่าสิลงมาเฮ็ดข้างล่างลองเบิ่ง เที่ยได้กินเนาะจ้าเอา
เป็นโฮมค่ะมันเป็นโฮมผักบุ้งเขาก็สิเป็นมันสิเป็นฝอย
มันสิเป็นเป็นนั่นเป็นฝอยเป็นนั่น
เป็นเขี้ย
อืม
สีบ่งามสียาว
เอาบัดเพิ่นบ้านสิพามาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นเฮ็ดแปลงซื่อๆจ้าสวัสดีค่ะคลิปหน้าพอกันใหม่จ้า
จ้า